เฮ้ยเราเป็นคน
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่น ghost กันครับทุกคนสงสัยครับทำไมมาเล่นด่านนี้กันนะครับทุกคนสงสัยกันเลยนะครับงงดินงงในส้นตีนเลยครับเอาเฮีย ghost ghost สัตว์ ghost ghost
มืออะไรโกด
ghost ghost
วิ่ง
อ่ะ ghost เหรอ
มืออะไรโกดเดินว่อนเลยเหี้ย โกดอยู่ไหนวะนั่นไงโกดโกดปาระเบิด
เฮ้ยเล่นเหมือนเหมือนหน่อย
เอ้ยเล่นได้เหมือนโกด แกโกดไอ้ฟิล์ม
เล่นเหมือนเหมือนหน่อย
โกดปั้นพ่อถือมีด
กันไหนใจอยู่
โกดโกดถือปืน
ต้องเหมือนเหมือนต้องเหมือนเหมือน อยู่ไหนวะ
แบบเวลาเวลาเราเวลาเราหาคนอื่นเราต้องมองหน้ามันไว้
กูเสียวตรงนี้
จะเข้ามานะมึง เฮ้ยเลือด
เฮ้ยย่อเฮ้ยโอ้ มา โอ้
คนเล่นปืน
โหมันมีแต่ดิจิทัลเลย
เฮ้ยยึดคนเล่นปืน เห็นโค้ดมันเกิดแถวเนี้ย
สองตัวตายหาแล้ว ghost ใน ghost ในอนาคตนะครับ
เขาเขาหลุดว่ะน่าจะหลุดแล้วแหละ มันอยู่ไหนวะ โค้ดวิ่งไปไหนแล้ว เอ๊ะมันเห็นแวบๆป่ะ อยู่ไหนวะ
เฮ้ยอยู่ไหนวะ ไม่ เหมือนมันจะดักกูยังไงก็ไม่รู้
เขาแกล้งอะไรไว้รีตู้ อ้าว
เอาเหี้ยเห็นกูได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยนี่เขียนเลยโปโป
โอ้ไอรีโฟ โอ
โอ้วิ่งมาต่อหน้าต่อตา
้ วิ่งวิ่งวิ่ง
อืม
เอ้า
เอ้ย เห็นโคตรแล้ว โคตรโคตรเล่นระเบิดไอ้เหี้ยโคตรเสียวอ้า เฮ้ยลีเรามาเล่น Assassin กันดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยลีลี
เอ๊ะ
ไป เอออะไรอะไรเนี่ยเอ้ย อะไรเนี่ย
คุณไม่เคยเห็นโกใช้ปืนเหรอครับ
ไม่เคยเห็นโคตรโป ค่ะ เฮ้ยโคตรเล่นเนี่ยเหมือนโค้ดหน่อยดิวะเอาอยู่ไหนเอ้ยเห็นเลยเลือดเมื่อกี้เห็นเลือดเห็นเลือด เฮ้ยได้ยินเสียง ไม่ไม่เนียนตรงที่โค้ดเล่นระเบิดนี่แหละ
เดี๋ยวจะทิ้งทุกอย่าง โอเค อยู่ไหนกันอะ เฮ้ยตรงนี้จุด A ไปจุด A
เขาอยู่จุดบีเขาอยู่จุดบี
<laughs>
จุด B ฐานแกจุด A ฐานเขา
โอ้ยไอ้เหี้ยเห็นได้ไงวะกูอยู่นิ่งๆไอ้เหี้ยฟันเลย
ไม่นิ่งแล้วมึงอะไม่นิ่งเลยสัตว์
ไม่กั้นหายใจอ่ะ
เออไม่กั้นหายใจเลยอะไรวะ
กันอยู่
เหลือหนึ่ง ลียินเสียงไหมลี ก็ระแวงระแวง ดีเลย
เฮ้ยเจอแล้ว
เอ้า ไอ้เหี้ย
แตก โกดมาเริ่มเล่นระเบิดกันแล้วโกด เฮ้ยโกดใจเย็น ยี่เขาเห็นอยู่เลยมั้งเดี๋ยวแล้ว
ฮ่า
โอ้โหเสียงชั่ว
ฮ่า
เสียงไม่เนียนจริง
มึงไม่ให้โอกาสกูฟันมั้งเลย กันอยู่กันอยู่ไอ้เหี้ยกูกันหายใจ
ลุมกินเหนียว ปันโกด
เล่นมีดกูเลยสัตว์
เล่นมีดกับโกด
พี่โก้
เฮ้ย โนโนเล่นผมกับโกดโอ้ยโกดบินได้ โกดครับถือปืนถือปืนกลหน่อยครับถือปืนกล
เข้าไปผมไม่ แล้วคุณก็มาเอาเองนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า
โดนเฉยเลย
เออโดนเฉยเลย
เฮ้ยโดน
เลือดเลือด
ไม่ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เกา แม่งไม่โกงไม่โกดมันเลยตัด
คลิปแล้ว